ให้ตายสิ จู่ๆก็มาบอกว่าอยากจะกินไซเคียวยากิปลาซาวาระเป็นกับแกล้มเหล้า สั่งได้สั่งดีไม่มีเกรงใจเลยนะคุณยูโกะเนี่ย เอาแต่ใจตัวเองชะมัดญาติเลย
วาตานุกิ
เออ
เฮ้ยวาตานุกิ
ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่อยู่ก็น่าจะรู้นะ
วาตานุกิแล้วก็
โถ่อะไรกันเล่า
หม้อเดือดจนล้นหมดแล้วนะล้นหมดแล้วนะ
ฮะ
ล้นหมดแล้วนะ
อ้า อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยร้อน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 โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้
ก็บอกแล้วไม่ฟังนี่นะ
ย
บอกแล้วไม่ฟัง
บอกแล้ว
ถ้ามีเวลามายืนดูทีหลังก็ปิดเตาให้หน่อยแซ่ งานก็หนักเงินก็ไม่ได้แย่ชะมัดเลย
นี่ยังอีกเหรอ
ก็ยังนะสิครับคือมีแต่คนเข้ามาป่วนอยู่เรื่อยเนี่ย
งั้นก็ไม่เป็นไร แต่ระหว่างที่รอเนี่ยมันหมดซะแล้วล่ะสิ
หมดซะแล้วหมดซะแล้วสิ
สิ
เอ๋ คุณดื่มหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ขอขวดใหม่ได้ไหมล่ะจ๊ะ
อ่า ครับครับทราบแล้วครับ
อ่ะนี่ใส่เขียวมิโซะใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ยไม่ได้นะครับกินเครื่องเคียงก่อนได้ยังไงอะ
นิดหน่อยเอง หวงไปได้
ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้ เพราะมันจะทำให้ความประทับใจเวลากินไซเคียวยากิลดลงนะครับ
หืม
หัดอดทนเอาไว้หน่อยสิพอไม่มีกับแกล้มก็จะดื่มเหล้าพอจะดื่มเหล้าก็อยากกินกับแกล้มแบบนี้มันเออ
ดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าแล้วล่ะ ตอนการพูดเท็จ
เออ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันกำลังเดินเดินอยู่พอรู้สึกตัวอีกทีก็เดินเข้ามาในนี้แล้วนะคะ
ขามันเดินเข้ามาเองจริงๆด้วยที่นี่วางกับดักเอาไว้หรือยังไงกันนะ
ที่นี่เป็นร้านค้า ร้านที่ช่วยให้สมปรารถนาค่ะ
สมปรารถนาเหรอ
ใช่ การที่คุณเดินเข้ามาในนี้ ก็แปลว่าคุณมีเรื่องที่กำลังปรารถนาอยู่ ฉันจะช่วยให้คุณสมปรารถนา แต่ว่าต้องมีค่าตอบแทนนะ
นั่นไงยัดเยียดขายจริงๆด้วย
ยัดเยียดขายยัดเยียดขาย
ตรงนั้นน่ะฉันได้ยินนะ
เฮ้ย
บอกความปรารถนาของคุณมาสิ
คือว่า จู่ๆมาถามกันปุบปับแบบเนี้ย ฉันนึกอะไรไม่ออกแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าจะว่าไปแล้วหมู่เนี้ยนิ้วก้อยของฉันขยับไม่ได้อย่างที่ใจคิดเลยค่ะฉันไปหาหมอช่วยตรวจดูแล้วแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติเลยล่ะค่ะ
คุณน่ะ มีนิสัยที่แก้ไม่หายบ้างไหม
นิสัยเหรอคะ ไม่รู้สิคะแต่ฉันว่าไม่มีอะไรพิเศษนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะคิดว่า
อะไรเนะ่ะ หมอกควันนั่น
ฉันจะให้นี่คุณ ถ้าหากว่าคุณชอบก็ลองใส่ไว้ที่นิ้วก้อยดูนะ
เออถ้าฉันใส่แล้วเนี่ยที่นิ้วก้อยขยับไม่ได้จะหายหรือเปล่าคะเนี่ย
คุณจะทำยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณคิดว่าไม่ชอบแล้วจะถอดออกก็ได้ แต่ลองคิดดูให้ดีๆนะ ว่านิ้วก้อยเป็นนิ้วสำหรับทำอะไร
นิ้วก้อยเหรอ อืม อืม อืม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  เออคือคุณคุณน้องอี
เรียกฮิมาวาริเถอะจ้าเรียกชื่อดีกว่านะ
เออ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 ฮิมาวาริจัง มาทำอะไรแถวนี้เหรอครับ
ฉันเพิ่งจะเรียนเสร็จพอดีเลยนะจ๊ะ
อ๋อจริงสิผู้ผู้หญิงน่ะเรียนยืดหยุ่นกันใช่ไหมครับ
เด็กผู้ชายก็เล่นฟุตบอลใช่ไหมล่ะฉันมองจากโรงยิมออกมาเห็นนะ วาตานุกิคุงน่ะเป็นคนทำแต้มใช่ไหมล่ะเท่มากๆเลยนะ
เออเออ
แต่ว่าผู้รักษาประตูของอีกฝ่ายนั้นก็เก่งเหมือนกันนะ
เออ เออเย้ย
โดเมกิชิสกะคุงใช่นะ วาตานุกิคุงกับโดเมกิคุงนั้นไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอลแต่ก็เก่งด้วยกันทั้งคู่
เออเออนั่นน่ะเป็นความบังเอิญนะครับ เจ้านั่นน่ะไม่มีทางจะรับลูกยิงของผมได้อยู่แล้วละมันก็แค่บังเอิญเป็นความฟลุกที่เป็นไปไม่ได้ใช่แล้วแค่ฟลุกเท่านั้นเอง
ไอ้ความฟลุกเนี่ยเกิดได้ตั้งหกครั้งเชียวเหรอโรงเรียนนี้
เออเอย
แล้วที่ฉันรับลูกยิงของนายได้ตั้งหกครั้งเนี่ยเขาเรียกอะไร
นั่นเขาเรียกว่าจงใจฉันจงใจยิงลูกง่ายๆให้โดนไม่กี่รับได้ต่างหากแล้ว
เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เรื่องนั้นก็เพราะฉันสงสารนายไงล่ะนายที่น่าสมเพชนะ
พูดไปเถอะเจ้าโง่
นี่อย่ามาว่าฉันโง่นะเก่งจริงอย่าหนีแซ่
ฉันไม่ได้หนีแต่ถ้ามัวเสียเวลากับคนโง่ฉันก็ไปชมรมสายกันพอดี
บอกแล้วว่าอย่ามาว่าฉันโง่นะ
สนิทกันดีจังเลยนะ
ตรงไหนครับ
จริงสิแล้ววาตานุกิคุงนะไม่ได้เข้าชมรมอะไรเลยเหรอ
อืม จะบอกว่าชดเชยมันก็ไม่เชิงคือทำงานพิเศษนะครับ
อย่างนั้นเหรอที่ไหนล่ะ
อืมจะบอกว่าร้านสารพัดนึกดีหรือร้านรับปรึกษาดีล่ะเอาเป็นว่าผมถูกใช้ให้เป็นผู้ช่วยของที่นั่นอยู่นะครับ
เหรอจ๊ะฟังดูน่าสนุกดีนะ
น่าสนุกเหรอผมเพราะมีเจ้าพวกนั้นมั้งพวกชื่อประหลาด
เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะวาตานุกิคุง
เออ อืม
เรื่องงานน่ะพยายามเข้านะจ๊ะ
อ่า ขอบคุณครับ <laughs> ว่าแต่ว่าน่ารักจริงๆเลยนะคุณองงิฮิมาวาริจังเนี่ยให้กำลังใจเราทำงานซะด้วย <laughs> ลูกผู้ชายชื่อวาตานุกิฮิมิฮิโร่วันนี้ขอสู้ตายครับ
หน้าตาไม่ดีเลย
อ่า เอ่ออะไรกันครับ
ไม่ได้ยินที่พูดเหรอ ฉันว่าหน้าตาไม่ดีเลยนะ
เอ่อหน้าใครครับ
ยังจะมาถามอีก ก็หน้าเธอน่ะสิ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับผมเลยนะ
ก็หน้าเธอมันไม่ดีจริงๆนี่
หน้าไม่ดี
หน้าไม่ดี ถูกบอกว่าหน้าไม่ดีแล้วล่ะ
ของแบบนี้มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้มาอยู่ในสายเลือดอยู่ใน ดี เอ็น เอ เลือกเองไม่ได้สักหน่อย
อย่าเข้าใจผิดสิฉันไม่ได้หมายถึงโครงสร้างหน้าเธอนะ แต่บอกว่าวันนี้โง่เฮงเธอไม่ดีเลยต่างหากล่ะ
โง่เฮงเหรอ
การดูโง่เฮงหรือลายมือต่างจากการทำนายแบบอื่น เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลา โดยเฉพาะโง่เฮงน่ะนะ
เรื่องนั้นน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะวันนี้ผมได้คุยกับฮิมาวาริจังมาด้วยโชคดีสุดๆเลยล่ะวันนี้
ฮิมาวาริจัง
ครับคุณโรงิฮิมาวาริจังเธอเป็นสาวน้อยในฝันของผมเองเป็นคนที่น่ารักสุดๆไปเลยล่ะครับ <laughs> เออเออ
แต่ก็มีบ้างเหมือนกันนะที่พอได้คุยกับใครบางคนแล้วทำให้โชคชะตาเปลี่ยนไป
เออเออ จะว่าไปแล้ววันนี้เราโดนเจ้าโดเมกิมาเป็นกหคนี่หรือที่โง่เฮงเราไม่ดี จะเป็นเพราะเจ้าหมอนั่นน่ะ
โดเมกิคุงเหรอ ชื่อเหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักแห่งหนึ่งมาก่อนนะฉันว่าเธอกับคนคนนี้น่าจะเข้ากันได้ดีกว่านะ
เลิกพูดได้เลยครับเจ้าหมอนี่เป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดเลยล่ะมารยาทก็แย่ผมกับฮิมาวริจังกำลังพูดจาภาษาดอกไม้กันอยู่มันก็แทรกเข้ามาเฉยเลย
แต่ว่า
อะ
ฉันคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่น่าจะใช่เทพธิดานำโชคของเธอหรอกนะ
เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณมีหลักฐานหรือเปล่า
หืม
เอ่อ มีอะไรเหรอครับ
ดูท่าเหมือนจะมาอีกแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
เออพอรู้สึกตัวอีกทีฉันก็เดินเข้ามาในนี้อีกแล้วนะคะ
ช่างเถอะค่ะ เพราะมันก็เป็นพรหมลิขิตเหมือนกัน แหวนวงนั้นน่ะยังใส่อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ไม่เห็นมีควันสีดำลอยออกมาเลย เป็นเพราะแหวนนั่นงั้นเหรอ
แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ปรับปรุงนิสัยเลยนี่
คะ
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
อ๋อ
ทำงานแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ทำงานที่ไหน
เป็นบริษัทโฆษณาค่ะฉันอยู่ฝ่ายวางแผน
คุณไม่ได้มีนิสัยเสียจริงๆอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
นิสัยเสียที่นี่ แล้วก็ที่นี่ด้วย
ฉันทำอะไรผิดไปอย่างนั้นล่ะคะ
มั้ง นอกจากนั้นแล้วยังมีอะไรผิดปกติอีกบ้างไหม
จะว่าไปแล้ว รู้สึกจะไม่ใช่แค่นิ้วก้อยนะคะ แต่แขนก็ยกไม่ค่อยขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ
ถ้าไม่รีบรู้สึกตัวให้เร็วแล้วก็ มันจะสายเกินแก้นะ
แหวนวงนั้นดูหมองลงไปกว่าคราวก่อนนี่นะ
นิสัยเสีย ตอนนี้ฉันยังนึกไม่ออกเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าฉันนึกออกมันจะทำให้ฉันหายไหมล่ะคะ
ถ้ารู้แล้วปรับปรุงแล้วก็นะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
ดื่มน้ำชาสักหน่อยไหมคะวาตานุกิคุงขอชาหน่อย
เอ๋
ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าฉันมีนัดต้องรีบไปนะคะ
มีนัด กับใครเหรอ
เป็นคนที่ฉันกำลังคบอยู่ตอนนี้นะคะ